เรื่องนิดเดียวยึดว่าใหญ่มันก็ใหญ่ เรื่องใหญ่โตถือว่าเล็กมันก็เล็ก ขนาดของความยึดคือเครื่องวัดของขนาดเรื่อง เรื่องใหญ่เพราะใจยึดมาก เรื่องเล็กเพราะใจยึดน้อย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ จะทำงานใหญ่ไม่ได้ มีความสุขบ่อยๆไม่ได้ เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ เพราะแยกให้ออกว่านี่แค่เรื่องเล็กไม่ได้ หลุดพ้นจากเรื่องเล็กน้อยไม่ได้ จึงมีจิตใหญ่ขึ้นไม่ได้ ฝึกทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก จึงค่อยทำงานใหญ่ได้ มีความสุขบ่อยๆได้ เป็นผู้ใหญ่ได้ เพราะดูออกว่านั่นแค่เรื่องเล็กน้อยได้ ทิ้งเรื่องเล็กไปเอาใจใส่กับเป้าหมายใหญ่ได้ จึงมีจิตใหญ่ขึ้นได้ เมื่อไม่แบ่งว่าอะไรเรื่องเล็กอะไรเรื่องใหญ่ ในหัวของคุณจะเต็มไปด้วยเรื่องใหญ่ ต่อเมื่อฝึกแบ่งว่านี่เรื่องเล็กนั่นเรื่องใหญ่ คุณจึงค่อยรู้สึกเหมือนตรงหน้ามีแต่เรื่องเล็ก มีแต่ขั้นบันไดที่ก้าวข้ามไปหาขั้นที่สูงขึ้นง่ายๆ ถ้าคุณตัดสินไม่ถูกที่ตรงนี้ ให้พยากรณ์ตัวเองว่า ทั้งเดี๋ยวนี้รวมทั้งต่อไปข้างหน้า ชีวิตจะสับสนอลหม่านไม่เลิก แต่ถ้าตัดสินถูกว่าเรื่องใดสำคัญที่สุด เรื่องสำคัญรองรองลงมาจะค่อยๆทยอยตามมาเอง เราระบบวิธีคิดถูกจุดชนวนให้ทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอน มองทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นแบบฝึกหัด หากคิดอะไรไม่ออกลำดับอะไรไม่ถูกให้พึ่งกระดาษปากกา เขียนลงไปด้วยความนึกคิดธรรมดาธรรมดาว่าเรื่องไหนเร่งด่วนที่สุดต้องจัดการให้ลุล่วงก่อนเพื่อน ใส่ลงไปให้หมดว่าต้องทำอะไร ต้องสนใจอะไรก่อนหลัง ปฏิบัติเหมือนผู้บังคับบัญชาที่ต้องออกคำสั่งกับผู้น้อยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เสร็จแล้วให้ถือกระดาษติดตัวไว้เป็นสรณะ พอจะสับสนพอจะฟุ้งซ่านเคว้งคว้าง ให้งัดกระดาษมาอ่านดูว่า เราอยู่ตรงไหน ขณะนั้นต้องคิดเรื่องอะไร ต้องจัดการเรื่องราวใดให้ลุล่วงไม่เขวไปทางอื่น ฝึกกำกับตัวเองได้ไม่กี่วัน จะรู้สึกว่าคุณคิดเป็นระบบระเบียบขึ้น อาจจะเพราะค้นพบว่า ไม่ใช่มีแต่งานที่เสร็จแต่อารมณ์สับสนวกวนจะเสร็จด้วย ส่วนเรื่องใหญ่ที่ทำเสร็จไม่ใช่เสร็จแต่งาน แต่จะมีความสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ที่ตรงนั้นให้นึกภูมิใจได้เลยว่า คุณคือคนส่วนน้อยที่รู้ว่า หากเป็นเรื่องใหญ่ควรให้ใจใหญ่ๆและเวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องนั้น วัดกันเป็นชั่วโมงวัดกันเป็นวันวัดกันเป็นเดือน เท่าไหร่เท่ากันไม่อั้นเลย ส่วนเรื่องใดเล็กน้อยควรให้ใจน้อยๆและเวลาส่วนน้อยนิดเดียว วัดกันเป็นวินาทีวัดว่ากี่อึดใจดี จึงถึงเวลาตัดความคิดทิ้งเสียที